คลิปนี้นะครับ สำหรับ เราจะมาสอน กรณีรถท่านน้ำมันหมด แล้วดับไปเลย อันนี้จริงๆเราก็ไม่แนะนำให้ใช้จนดับไปเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างยุ่งยากมาก เนี่ยถ้าเป็นรถดีเซลเนี่ย เมื่อท่านเติมน้ำมันแล้วสตาร์ทเนี่ย มันจะไม่ค่อยติด ถ้าดึงดันสตาร์ทไปเยอะๆเข้า แบตหมด คราวนี้ยาวเลย นะครับ ก็คือ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับช่างก็ขออภัยด้วย มันเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ก็เราไปดูก่อนอย่างรถเนี่ยเราต้องดูว่า เราสังเกตจะมีเป็นกระปุกอย่างเงี้ยกระปุก แล้วก็จะมีตัวกดข้างบน เมื่อท่านเติมน้ำมันแล้วท่านต้องกดตัวเนี้ยกดไปเรื่อยๆ ช่วงน้ำมันหมดอ่ะมันจะกดแล้วมันจะนิ่ม กดจนฝ่ามันจะแข็งนะครับ เนี่ยพอเริ่มแข็งเนี่ยก็คือใช่น้ำมันเต็มระบบแล้ว แต่ว่าบางรุ่นรุ่นเก่าๆเขาจะมีตัวเป็นน็อต สำหรับ ไล่ลมออก อันนั้นก็คือเราต้องกดแล้วไล่ลมพอกดแล้วไล่ลมแล้วก็ พอไล่ลมออกแล้วก็ ปิดเข้าแล้วก็กดนะ แต่ถ้ากรณีรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย เราก็จะมีเป็นปั๊มเขาเรียกเนี่ย เขาเรียกแยกครับเราต้องแยกเนี่ยจนเป็นสายจนมือเราตึงอ่ะ เราถึงสตาร์ท นะแต่สำหรับรถเก๋งน้ำมันหมดก็จะมีปั๊มติ๊กอยู่แล้วเป็นปั๊มไฟฟ้าที่ดันเข้ามาครับอันนั้นตรงนั้นก็ ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่ก็คือมันมีปั๊มไฟฟ้าดันเข้ามาอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าปล่อยมันหมดขาดสายแล้วมันวุ่นวายเยอะเลยยิ่งไปต่างจังหวัดหรือไม่ใช่บ้านเรานี่ ค่อนข้างยากเลยนะครับ คลิปเรามีแค่นี้แหละครับ